คำคมสร้างแรงบันดาลใจจากชายที่ชื่อ Dale Carnegie ที่จะทำให้ชีวิตของคุณนั้นไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่จะโทษแต่คนอื่นยกเว้นโทษตัวเอง ในความสัมพันธ์ของคุณกับผู้อื่น อย่าลืมว่าคุณไม่ได้จัดการกับสิ่งมีชีวิตที่มีความคิดเชิงตรรกะ แต่อยู่กับสิ่งมีชีวิตทางอารมณ์ เต็มไปด้วยความอคติ และขับเคลื่อนด้วยความภาคภูมิใจและความไร้สาระในการกระทำของพวกเขา มีทางเดียวในโลกที่จะชักจูงให้ใครสักคนทำอะไรสักอย่าง นั่นก็คือการทำให้เขาอยากทำ จำไว้ว่าไม่มีทางอื่น การสนใจผู้อื่นอย่างแท้จริงจะทำให้คุณมีเพื่อนมากขึ้นใน 2 เดือนมากกว่าที่คุณจะได้รับใน 2 ปี โดยพยายามดึงความสนใจของคนอื่นในด้านความสามารถพิเศษของตัวคุณ วิธีที่ชัดเจนที่สุดในหัวใจของบุคคลคือการพูดคุยกับเขาเกี่ยวกับสิ่งที่เขาให้ความสำคัญเหนือสิ่งใด สีหน้าของผู้หญิงคือความสำคัญมากกว่าเสื้อผ้าของเธอ ชื่อของบุคคลเป็นเสียงที่ไพเราะและสำคัญที่สุดสำหรับพวกเขาในทุกภาษา คุณมีความสุขหรือไม่มีความสุขเพราะสิ่งที่คุณมี และไม่ใช่เพราะคุณเป็นใคร คุณอยู่ที่ไหนหรือสิ่งที่คุณทำ สถานะของคุณกำหนดโดยสิ่งที่คุณคิดเกี่ยวกับทั้งหมดนี้ คนทั่วไปแต่งงานอย่างมีความสุข และมีความสุขมากกว่าอัจฉริยะที่อยู่คนเดียว แน่นอนว่าสามีของคุณก็มีข้อเสีย ถ้าเขาเป็นนักบุญ เขาจะไม่แต่งงานกับคุณ ทำเรื่องราวในชีวิตของคุณให้มีความสุข แล้วคุณจะมีความสุขมากขึ้นอย่างแท้จริง วิธีเดียวที่จะชนะการโต้แย้งคือการไม่เข้าไปเกี่ยวข้อง คำวิพากษ์วิจารณ์ก็เหมือนกับนกพิราบที่ส่งสาร มันมักจะกลับมาเสมอ วิธีหนึ่งในการค้นหาความสุขคือการเรียนรู้ที่จะควบคุมความคิดของคุณ ความสุขไม่ได้เกิดขึ้นจากสภาพภายนอก แต่เกิดขึ้นจากสภาพภายใน อย่าคิดที่จะเลียนแบบคนอื่น จงค้นหาตัวเองและเป็นตัวของตัวเอง เราทุกคนมักจะใฝ่ฝันถึงสวนกุหลาบวิเศษที่อยู่เหนือขอบฟ้า แทนที่จะเพลิดเพลินไปกับดอกกุหลาบที่บานนอกหน้าต่างของเรา คุณไม่รู้สึกอยากยิ้มหรอ แล้วฉันจะให้อะไรกับคุณได้บ้าง สองสิ่งขั้นแรก บังคับตัวคุณให้ยิ้ม หากคุณอยู่คนเดียวให้เป่านกหวีด หรือร้องเพลง ทำราวกับว่าคุณมีความสุข แล้วสิ่งนี้จะนำพาคุณไปหาความสุข คุณจงแสดงความสนใจผู้อื่นอย่างแท้จริง มันง่ายมากที่จะทำลายคนเหงาตัวเล็กๆ และเมื่อจิตวิญญาณของเขาได้รับกำลังจากพระเจ้า เขาจะอยู่ยงคงกระพัน เมื่อเราเกลียดชังศัตรู เราให้อำนาจพวกเขาเหนือเรา สิ่งเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อการนอนหลับ ความอยากกินอาหาร ความดันโลหิต สุขภาพ และความสุขของเรา ความเกลียดชังของเราไม่ได้ทำร้ายพวกเขาเลย แต่มันทำร้ายตัวคุณเอง และเปลี่ยนวันดีๆของคุณให้เป็นฝันร้าย หากคุณทำผิดให้ยอมรับทันทีและยอมรับอย่างจริงใจ ให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าความคิดนั้นเป็นของเขา นี่จะช่วยให้คุณบรรลุความร่วมมือได้อย่างง่าย ผมหวังว่าผมจะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกคุณ และให้พวกคุณสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทางที่ดีขึ้นได้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามและกดแชร์ให้คนที่คุณรัก ผมเน็ตปฏิภาณ Success Channel ชื่อนี้มีแต่ความสำเร็จ สวัสดีครับ